เมื่อตอนที่แล้วเราก็ทราบถึงความร้ายกาจของไขมันไปแล้ว วันนี้เรามาทำความรู้จักกับไขมันที่อันตรายต่อร่างกายอีกตัวหนึ่งกันค่ะ กับไขมันไตรกลีเซอไรด์
ต่อไปก็จะเป็นตัวไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นไขมันที่สำคัญในร่างกายของเราอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวไตรกลีเซอไรด์เนี่ยจะเป็นไขมันที่ร่างกายของเราสร้างขึ้นจากพลังงานที่เหลือใช้ในร่างกายของเรา เช่น คนนี้ต้องการพลังงานอยู่สักประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่ต่อวันจากอายุกิจกรรมที่เราทำนะคะ ถ้าเราทานอาหารที่มีพลังงานสักประมาณ 3,000 กิโลแคลอรี่ เช่นเรากินแป้ง กินข้าว กินน้ำตาล กินไขมัน กินต่างๆเนี่ยมีพลังงานเหลือใช้ ร่างกายเราก็จะเก็บตัวพลังงานที่เหลือเนี่ยค่ะในรูปแบบของไตรกลีเซอไรด์และส่งเข้าไปในเซลล์ไขมันในร่างกายของเรา ผลที่ตามมาก็จะเกิดเป็นความอ้วน
เรามาทำความรู้จักกับไขมันไตรกลีเซอไรด์กันดีกว่าค่ะ ไตรกลีเซอไรด์คืออนุภาคไขมันชนิดหนึ่งที่ร่างกายสังเคราะห์ขึ้นในตับ มีขนาดเบาบางและเล็กมาก จึงไม่น่าแปลกที่ใครบางคนบอกว่า อยู่เฉยๆร่างกายก็ผลิตไตรกลีเซอไรด์ แต่ไขมันชนิดนี้ยังเพิ่มพูนในร่างกายของเราได้จากอาหารที่เรากินเข้าไป เช่น อาหารประเภทไขมัน โดยส่วนใหญ่ไขมันไตรกลีเซอไรด์จะมีอยู่จำพวกไขมันและขนมหวานในปริมาณมากเกินความจำเป็นและเมื่อเรากินอาหารประเภทนี้เข้าไป ร่างกายจะดูดซึมและขนส่งไตรกลีเซอไรด์ผ่านเลือดส่งไปยังเซลล์ต่างๆที่ต้องการพลังงาน หากเรามีไตรกลีเซอไรด์มากเกินไป จะถูกส่งไปเก็บไว้ที่เนื้อเยื่อไขมัน แล้วพอกพูนตามส่วนต่างๆของร่างกายจนร่างกายอ้วนขึ้น โดยปกติร่างกายขจัดไตรกลีเซอไรด์ออกจากเลือดได้อย่างรวดเร็วเพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงหลังจากการกินอาหาร ไขมันไตรกลีเซอไรด์ส่วนใหญ่ก็ถูกขจัดออกจากเลือดเข้าสู่เซลล์ได้แล้วคนทั่วไปจึงมีไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดไม่สูง คือประมาณ 50-150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แต่ถ้าตรวจเลือดหลังอดอาหารมาแล้ว 8-12 ชั่วโมง พบว่าไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงกว่า 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรขึ้นไป แสดงว่าร่างกายมีปัญหาในการขจัดไตรกลีเซอไรด์
ซึ่งจริงๆแล้วหมอเลยบอกว่าการป้องกันเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าการแก้ไขตอนที่ปัญหาเกิดขึ้นแล้ว อย่างแรกสุดให้ประเมินเลยค่ะว่าน้ำหนักเราอยู่เกินช่วงมาตรฐานหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่น้ำหนักเราเกินมาตรฐานบ่งบอกว่าพลังงานที่เราทานเข้าไปเนี่ยมากเกินความจำเป็นแล้ว ต้องลดความอ้วนก่อนนะคะ อย่างที่2คือคำนวณปริมาณพลังงานที่เราทานไปในแต่ละวัน ไม่ว่าจะมาจากแป้งน้ำตาลน้ำหวานข้าว พวกนี้ต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม แต่หมอบอกทริคอย่างหนึ่งเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญคือในน้ำตาลที่ปนมากับอาหารในปัจจุบันเนี่ยเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะเครื่องดื่มอัดลม หมอยกตัวอย่างง่ายๆว่าในน้ำอัดลม1กระป๋องมีน้ำตาล 12 ช้อนชา ซึ่งตรงนี้เนี่ยปริมาณน้ำตาลค่อนข้างเยอะ และพลังงานในร่างกายของเรา เมื่อเราได้จากพวกนี้สัก 3-4 กระป๋องสูงมากนะคะ ซึ่งต้องลดปริมาณลง อย่างที่ 3 คือในกลุ่มของคอเลสเตอรอลที่หมอได้เน้นไปว่าคอเลสเตอรอลจากอาหารบางชนิดที่สูง เช่น เครื่องในสัตว์ ฟัวกรา พวกหอยนางรมเหล่านี้เนี่ยควรที่จะทานนานๆครั้งหรือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะปริมาณคอเลสเตอรอลที่เราต้องการต่อ 1 วันคือประมาณ 3,000 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งจากไข่ 1 ฟองหรือ 2 ฟองก็เพียงพอสำหรับคอเลสเตอรอลสำหรับ 1 วันแล้ว และ สิ่งสำคัญคือต้องหลีกเลี่ยงไขมันกลุ่ม trans fat นะคะ ที่เป็นไขมันที่พบในอุตสาหกรรม พวกที่ผ่านอุณหภูมิสูง โดยเฉพาะพวกเนยแข็ง มาการีน แล้วก็พวกเนยเทียมนะคะ หลีกเลี่ยงพวก dairy product ให้เยอะที่สุด ท้ายที่สุดคงเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจสุขภาพนับตั้งแต่วันนี้ เริ่มตั้งแต่วันนี้เพื่อที่จะป้องกันให้เราห่างไกลจากโรคทั้งโรคอ้วน และก็โรคเส้นเลือดหัวใจตีบนะคะ ขอบคุณค่ะ